สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วัยรุ่น สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ และนี่คือคุณแม่สมสนิทหรือคุณยายสมสนิทนะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากวิกฤตการณ์ที่ผ่านมาหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลย ผมยาวมากเลยนะครับ วันนี้คุณยายหรือคุณแม่นะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าร้านทำผมยุคอดีตมาฝากทุกคนนะครับ แม่ครับร้านทำผมยุคอดีตเป็นยังไงบ้าง ราคาแพงไหม
อ๋อ สมัยก่อนแม่ดัดผมเตาถ่าน
ดัดผมเตาถ่าน
<laughs> ก็
เป็นยังไงครับ
ก็เขาก็เอาเตาเนี่ย
ครับ
ติด ติดถ่านเข้า
ครับ
อ่าแล้วก็มีเหมือนกับไอ้ที่ปิ้งปลา
ครับ
เหมือนกับเหล็กกันนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่คีบกระดาษเขาเรียกอะไรอ่ะ อันใหญ่ๆ
ที่คีบกระดาษครับ
อันใหญ่ๆนะ
ครับ
เขาก็เผา
ครับ
เขาก็เผาที่ตะแกรงอะนะ แล้วเผาเอาไว้ ก็ประมาณเจ็ดแปดอัน แล้วที่หัวแม่ เขาก็ม้วนเอาผ้า เอาผ้าม้วนผมไว้ เป็น เป็นหลอดหลอดหลอด พอไอ้ไม้หนีบมันร้อน เขาก็มาหนีบที่ผ้าบนหัวแม่
โอ้
อ่า แล้วก็เขาหนีบสัก สักเท่าไหร่ ไม่รู้กี่นาทีประมาณสองสามนาทีนะเขาก็เอา
ครับ
เอาไม้หนีบเนี่ย แบบดู ดูว่าเป็นยังไง เอาผ้าเพอออก ยังใช้ไม่ได้ เขาก็หนีบต่อไปอีก
ครับ
อ่า บางทีมัน มัน มันร้อนมาก มีคนอื่นนะ เขาโดนไหม แต่แม่ไม่โดน
อืม
เขาคุยกันนะ โดนไหม
ครับ
ไหม้ถึงผมเขา
โอ้โฮ
อ่า
แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาฮิตผมดัดผมหยิก ไม่ฮิตผมตรงเหรอครับ ไม่นิยมผมตรงเหรอครับ
ไม่มีเลย มีแต่หยิกหยิกหมดทั้งนั้น ใครใครมาก็หยิกหมด
อ๋อ นั้นตอนนั้นคุณแม่อายุเท่าไหร่ ที่เขานิยมผมหยิกกัน
เอ้า ตอนนั้นอายุยัง ยังไม่ถึงยี่สิบอ่ะ
โอ้โห ก็ประมาณปีสองสี่แปดกว่าๆนะครับ
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าแม่แต่งงานอายุยี่สิบสอง
ครับ
อ่า ตอนนี้ไม่มีแล้วเตาถ่าน
คือวัยรุ่นผู้หญิงก็ต้องเป็นผมหยิก
หยิกหมดทั้งหัว
ครับ
หวีข้างหน้าใดนิดเดียว
ครับ และแล้วเวลาทำเนี่ยใช้เวลานานไหม ครึ่งวันหรือเปล่าสมัยก่อน
ไม่ถึง
ครับ
อ่า ก็มันเป็นฝอยฝอยฝอยทั้งหัว
เขาไปร้านอะไรกัน มันมีร้านฮิตสมัยนั้น ร้านยอดนิยมสมัยนั้น
อ๋อ ตอนนั้นร้านอะไรอยู่บ้านหม้ออ่ะ
ครับ
อ่า
แถวบ้านหม้อ
ฮะ
ชื่อร้านจำได้ไหมครับ
เออชื่อร้านอะไร มันนานแล้วอะเนาะ
ครับ แต่อยู่แถวบ้านหม้อนะฮะ
อ่ะ อ่ะอยู่บ้านหม้อ
อะไรนะ เอ่อ บูรพาอะไรที่แม่เคยเล่าให้ฟัง
ศรีวรพานหรือไงก็ไม่นั่นล่ะ
อ๋อครับ ก็เดี๋ยวเราไปสืบค้นดูว่าร้านนี้เป็นยังไงนะครับ
ถ้าถ้าเขาอยู่
ครับ
ข้างเจ้าของนะ
ครับ
ถ้าเขาอยู่เดี๋ยวนี้ก็ ก็เดี๋ยวแม่เก้าสิบสาม
ครับ
เขาก็ประมาณ เราเรา สามสิบอะ
ฮะ
<laughs> เขาอะช่าง
เขา
ช่างอะ
แก่กว่าแม่ สามสิบ ปี
อ่ะก็แม่แม่วัยรุ่นแม่ไม่ได้
โอ้เขา เขาก็ร้อย ร้อยยี่สิบ กว่าปีนะครับ
<laughs> เออ
โอ้
เขาคงไม่อยู่แล้ว
ครับ ก็อาจจะอยู่ก็ได้นะคุณแม่นะอ่ะ
อ่ะ ฮะ
ต่อไปครับ ก็คืออยากรู้ว่าแม่เคยเล่าให้ฟังบอกว่ามีไปร้านทำผมเนี่ย ในยุคต่อมาเนี่ยมีการใช้ไฟฟ้า
ฮะ อ่ะ
อ่า แล้วมีไฟดูดจริงหรือไม่
เอออันนี้ มีคนเขาพูดนะ
ครับ
แต่ แต่แม่ไม่ไม่เห็นเขาคุยเขาพูดกัน
ครับ เขาพูดว่าอะไรครับ
ไฟโดด
ครับ
อ่า <laughs>
ไฟดูดแล้วเกิดอะไรขึ้น ตามที่เขาเล่ากัน
ไฟโดด ไม่เป็นไรมั้ง
ครับ
อ่าเพราะ แต่บางคนก็ว่า ไม่รู้ยังไงไม่แน่ใจนะ
ครับ ก็อาจจะมี
อ่า
มีอุบัติเหตุในสมัยที่มีการเปลี่ยนผ่านนะฮะจากเตาถ่านไปสู่ไฟฟ้านะ
อ่า ใช่ใช่ อ่า แต่เตาถ่านเตาถ่านนะแม่ก็โดนมาแล้ว
ครับ
โอ้ยร้อน
ความ ความสวยทรงผมยุคอดีตเนี่ย มันมีความลำบากกว่ายุคนี้มาก
ฮะ
มีความลำบากกว่าจะสวย
โอ้
ใช่
ร้อนเตาถ่าน
และกี่บาท อยากรู้ว่าสมัยก่อนกี่บาทครับทำผม
อ๋อ เตาถ่านสมัยก่อนไม่กี่บาท
ครับ
จำไม่ได้แต่ถูกสมัยนั้นมัน สมัยนั้นมัน อะไรอะไรมันถูกอ่ะ
ครับ ทำบ่อยไหมครับ ทำบ่อยไหม ผู้หญิงสมัยก่อน
ข้าว มันสมัย ข้าวถังหนึ่งไม่ถึงยี่สิบบาท
โอ้โห ก็
อ๋อ
ทำผมไม่น่าจะแพง
พอแม่อายุยี่สิบสองนี่ข้าวสารถังหนึ่ง ยี่สิบสองบาท
ครับ
นะ
ครับ
อ่าแล้ว
ถ้าไว้ ถ้า แล้วยังไงครับ
แล้วทำไมแม่ยังไม่ถึงยี่สิบสองนี่ข้าวก็ไม่กี่บาทนะ
ครับ
แล้วแม่ตอนเด็กๆตอนเจ็ดแปดขวบนี่ข้าวเปลือกถังละ สามสิบสี่สตางค์
โอ้ คุณแม่คงอยากให้เราเทียบ เอ่อ ค่าครองชีพดูนะฮะ จากค่า
<laughs> อ่า
ข้าวสารเนี่ยนะครับ ข้าวเปลือกทั้งหลายเนี่ย กับค่าทำผมนะครับ ทีนี้แม่ทำไมไว้ผมยาวไม่ได้เหรอ ยุคนั้นอะ วัยรุ่น
ผมแม่บาง
อ๋อ เฉพาะคุณแม่ผมบาง แล้วมีคนไว้ผมยาวไหม คนกรุงเทพสมัยก่อนไว้ผมยาวไหม
ฮะ ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้หยิก ฝอยๆ
ครับ
แล้วก็ม้วนเป็นหลอดหลอดหลอดทั้งหัว
ครับ
อ่า
ครับ แล้วก็ ช่วงท้ายแล้วคุณแม่ เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวไปนะครับฝาก
อ่า
ฝากอะไรต่อคนยุคนี้หน่อยว่า เอ่อ ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยควรรักษาตัวอย่างไร อยู่บ้านอย่างไร ให้มีความสุข
อ๋อ ช่วงนี้เหรอลูกช่วงนี้บ้านเมืองอากาศไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
เราก็ต้องคอยระวังตัว
ครับ
ป้องกันตัวไว้ลูก
ครับ
อย่าไปไหน
ครับ
เขาให้อยู่กับบ้านเราก็ต้องอยู่กับบ้าน
ครับ
อ่า แล้วก็อยู่กับบ้านแล้วก็มีความสุขลูก
ครับ ครับ
ออกไปก็ไปเจอเชื้อโรค
ครับ
อยู่บ้านดีกว่าลูก
ครับ
อ่า เดี๋ยวบ้านเมืองก็หายพักเดียว
ครับ
ก็สบายลูกนะ
ครับเอาละครับ
ออก ฮะ
เดี๋ยว bye bye คนดูนะครับขอจบคลิปเกี่ยวกับทำผมยุคอดีตนะครับ
อ่า
ซึ่งเข้ากับคนยุคนี้ซึ่งผมยาวมากๆเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ผมยาวเหมือนกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปกับวัยรุ่น สองสี่เจ็ดศูนย์ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ